ครับ สบายดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้ป้าว่ามาเป็นตากล้องให้สาวซุย
สบายดีพี่น้อง พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ออกมาค้นหมากโม่เลย เมื่อยก็เลยสิมาตำมันข้าวปุ้นกิน
แม่น ป้าว่า
ตำกินอยู่ไฮ่อยู่นา อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าว่าซั่น
บ่แม่นเบาว่าไล่สิอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า
<laughs> บ่คือเก่าปานใดซั่นนะ
สิตำข้าวปุ้นกินเอาแซ่บๆเด้อ
โอ้ย ลิ้นเกี่ยวงอนพุ่นแหละป้าว่าเอ้ย
บ่ได้ลิ้นยาวปานนั้นนะ น้องซุยเพิ่นสิโซ่ฝีมือพี่น้อง
โซ่ฝีมือตำข้าวปุ้นพี่น้อง เอาลงไป
ปลาแดกลงไป เก็บหมากโม่เมื่อยแล้วเฮาก็มีแกนกิน โอ้ย งัวเข้าสวนเขาเจ้าทั้ง งัวเข้าสวนชุเพิ่นทางใต้
ผงนัวลงไป ก็สิแซ่บส่ำใดแหละ โอ้ย เส้นก็บ่ตัดกะอย่างเผื่อยุบ
<laughs> เผื่อยุบพี่น้อง
เผื่อยุบ อ้าโถ มันก็สิยุบโพดโพดแต่ว่านี่ มันจะแนวงาม
บ่ต้องปะต้องเปิด
อ่ะจ้ะ จัดตามคำสั่งป้าว่า จวดลง มาพี่น้อง โอ้ย หน่อยโพดบ่จักนี่
พี่น้อง
เพราะว่าตาใหญ่กว่าท้องมึงดูค่ะ
เบิ่งพี่น้อง สาวซุยเพิ่นตำสิแล้ว แล้วก็ถ่ากินนำสาวซุย เที่ยวของน้ำเบิดคืนเลยเฮามื้อนี้พี่น้องเอ้ย
หน่อยโพดบ่จักเฒ่า
พอเลยนะ กินหมด เที่ยวของน้ำย้อนกินหมากโม่หญ้าสาวซุยพี่น้อง เบิดเป็นสองหน่วยสามหน่วยนะ ดูกอหมากโม่
พานางมากินมื้อนี้ เรียบร้อย เฮาสิมาทำการชิม
ตั้งว่าพากันมากินหมากโม่
เส้นมันคักๆเลย เส้นมันดืดๆ
แซ่บบ่ ซี่ข่อยแนมเบิ่งข่อยว่ามันบ่พอปลาแดกพร้อม
ปลาแดกนะพอเลยค่ะเว้ย อย่านะเฒ่า
ใส่กระซ้ำตัวน้ำมึงหั่นนะ มันสิไปเอามาใส่ให้หยังอีหละบัดนี้ มึงดูพี่น้องสาวซุยนะย่านบ่อิ่ม คันเพิ่นบ่เบิดเฮาสิให้เพิ่นห่อใส่ถุงเมือ
ป้าว่า เจ้าอย่าหาความเว้าสะข่อยแล้วป้าว่า
เดี๋ยวจนสิเต็มโคกก็ยังไปเอามาลงอีก
โอ้ย ข่อยย่านเจ้าบ่อิ่ม
เตรียมห่อใส่ถุงมือเฮือนโลดนะ
แคปเจอร์ไว้แน่ เจ้าเป็นหน้าปก
แคปเจอร์แบบใดป้าว่าเฮ็ดบ่เป็นพี่น้องเอ้ย บ้านนอก
จำฮูปกล้องอันนี้ ป้าว่าเอ้ย เจ้าก็หัดแต่มันทันสมัยนี่
อ่ะ ก้อยจำเห็น ผัดอวยมาหาก็ตะคอง <laughs> พี่น้องความปึกของป้าว่าพี่น้องเอ้ย ซุยตัดออกเด้อ พวมป้าว่าเฮ็ดบางใดนี่
บ่ตัดก็ได้เด้ สิเป็นหยัง
ว่ามันวืบมาหาหน้าป้าว่า
บ่เป็นหยังดอกเนาะพี่น้อง ถือว่าได้เบิ่งหน้านางงาม
นางงามจักรยาน
คือสิพ่อแล้วแหละบัด
ซีมจนอิ่ม
พอ หยุกโปะนี่จังหยุกโปะยังเด้อ
ซีมจนอิ่มพี่น้อง
ถึงเวลาเท อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าว่าซั่น สุดสำนี่แหละ
เก็บขึ้นห้านไว้
กินแล้วจังเก็บ มา จบเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง มา มากินนำกัน
ขากล้องเพิ่นก็บ่ได้ถือมา
โอ้ย ขากล้องก็บ่ได้ถือมา เอาแล้วงาน
หาคนมาเป็นมือกล้องนะแม่บัดนี้
เรื่องร้อยด้วยกัน
ไปเก็บบักโม่พุ่นเด้ พุ่นเอาไวๆ อีก จังหวะนี้
เบิ่งดูพี่น้อง กอหมากโม
นี่
เออ ของกินนะในมื้อนี้
โอ้ ปิ้งแหนม
อิหยังอันนี้ คือมาเป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง กินข้าวอยู่ไฮ่อยู่นา มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวเพลนำกัน พักเที่ยง หลังจากที่ขนหมากโมแล้ว เบิ่งดูพี่น้องหมากโมนะ กองเท่าภูเขา
ไผว่าแล้ว บ่ทันได้แล้ว
ยังเด้อเนาะ พี่น้องเอ้ย ต่อจากนี้ไปจะให้แม่ย่าเป็นตากล้องให้
สบายดีเด้อพี่น้อง
เออ เขาเปิดแล้ว
พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย แม่ย่าเป็นตากล้องเด้อแม่พี่น้อง ทดลองแม่ย่ามื้อแรก เอา
กินข้าวกับไส้แม่ย่า ครอบอยากให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
ปานนี้ผู้จับแฮงเป็นเนาะ
สวัสดีพี่น้อง
มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกัน
ตาตำข้าวปุ้นก็คือข้าวคนหล่นนี่แท้
ทางมันบ่พอปลาแดกเพิ่นว่าพอ
มันพอแหละ แซ่บเด้อ เห็นบ่ขาวๆ นี่
แค่ไปตัวเองจำ ไปหยอกเอาตัวเอง
ลูกไฟใส่แม่ย่าพี่น้อง ตากล้องให้
มาใช้ลาบซี้นนะ
มาเด้อกินข้าว
น่ะ ห้องกินจะหลอนจะลอก มึงบ่มาเบิ่งได้ มึงเถื่อมือกูตีงไปทางใหม่ได้
มันสิเป็นหยัง
จะซื้อปลามาจากโล
ปลา 2 โล โล 26,000 อยู่นี่นะ ในนาคำนี่
คือเป็นมีบ่ได้กินแหนม บ่อยากบ่
เขาบ่อยากแล้ววะ
เขาจะไปกินปลา
มันก็ลืมแหนมเลยเนาะ จั้มปลาคั่นส้มมดแดง
เขามากินดองถึงหน่อยวันนี้
มันเห็นเฮาอยู่แม่ เห็นเบิดทุกคนอยู่บ่
เขาเล่บ่
<laughs> บ่เห็นแต่ตาจ้ะ
จะนั่นคือว่าซาซุยกับปะว่ากินหยังเห็นแต่หน้าเงียบ
สมัยน้องดาวถ่ายทำอิฐเนาะ เพิ่นเฮียนถ่ายให้ทำอิฐ นางมึงถ่ายเลย มึงถ่ายแต่เอื้อยเด้อ ว่าซั่น
บ่เห็นแต่เอื้อยข้างในวะ
เห็นแต่หน้า เอาแต่หัว เห็นแต่หัวนี่ จะมาดาวคลิปลงหลบถิ่ม เห็นแต่ตาหลอกๆ หลอกๆ อยู่
กินข้าวอยู่กลางสวนหมากโมพี่น้องมาเด้อ เขาเจ้าสิว่าอยากหมากโมพุ้นแหละ บ่อยากข้าวนำดอก
อยากหมากโมก็มากินเลยพี่น้อง กองอยู่ส่ำภูเขา
โมก็มาให้หน่อย
มือกล้องเอ้ย เบิ่งกล้องน่ะเห็นอยู่บ่
เห็น
มือกล้องใจลอยแล้ว
มื้อนั้นเขาให้ก้อย
มันก็แซ่บแหนม
คุยหอดแซ่บ แต่คุยหอดแซ่บ มื้อนี้ใส่ส้มตำ
มันก็แซ่บคือกัน
บักกุ้งมดแดงมาต้มใส่
เนาะ
บ่ มะขาม ใส่มะขาม
ตำสั่งกุ้งมดแดง
บ่ให้บักลัดมาเอา ค่ำมันบ่เลิกบ่งานน่ะ มันมาเอาหมากโมน่ะ เอาเมือบ่ได้ก็ได้ ขี่รถจักรมาเอา
จักนาทีแล้วแม่
ไผสิจัก
มือกล้องปึกพี่น้อง
มันคือบ่โหนเขาดิ
พี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็สิไปกินเต็มอิ่มก่อน แต่ก็ยังบ่ทันลาม สิถ่ายหมากโมหลายๆ ให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะ เพราะว่าเจ้าสิเอาแต่นั่นน่ะ เจ้าคือจับจองอยู่แท้
บ่ได้หน่วยนี่บ่ยอมมือแล้ว
<laughs> กินข้าวแล้วมันยังบ่ได้หมากโม
กินข้าวได้ก็ต้องได้ ถ้ามันจะเอาลงปากเซนี่ไล่ในใดนี่ 20,000 หรือ 100 หนึ่งพี่น้อง ก็เจ้าสิเอาไปขายนั่นหน่วยละ25,000หรือว่าหน่วยละ100 บาท ป้าว่าสิเอาของเพิ่นซื่อๆพี่น้อง
อืม <laughs>
ก็ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อที่ให้ป้าว่ามากิน
ป้าว่าก็คิดในใจว่าบ่ให้ก็บ่ยอมแล้วว่าซะ ปิ้นหมักหมูจนแล้วสามไห <laughs> บาดนี้ว่า <laughs> ในใจป้าว่าลึกๆพี่น้องอ่านอะดอก
ซาซุยว่าซาซุยบ่เอาซาซุยให้ป้าว่า
เออ
เสียสละให้ป้าว่าบ่เอาซาซุย
อืม อืม บ่ดอกถ้าซุยบ่มีปากบ่มีคอบ่กินแล้วก็บ่เอาอีก <laughs> น้องเอ้ยสิเมื่อละบัดนี้อ้าหมกโมอ้าหมกโมแล้วก็สิเมื่อ ลาพี่ลาน้องพ้อกันคลิปหน้า
บ่ได้เอาแต่หน่วยขาวเด้อพี่น้องบักโม่น่ะสิเอาหน่วยดำนำเด้อพี่น้องเอ้ย
อยู่ดีมีแฮงสุขุสุคน
เอาเลยเอาเลย แต่ถ้าจะเอาลูก
บาย